สืบข่าวรายงานอัปเดตล่าสุด นักร้องดังวอนแฟนคลับอย่าทักเสียงดัง รู้ไม่รู้ว่าผมดัง ทำเอาแฟนๆแห่อ่านเล่าขำ เมื่อนักร้องหนุ่มก้องห้วยไร่ได้โพสต์ข้อความสุดฮาผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ขอความร่วมมือจากแฟนคลับ อย่าทักเสียงดังเมื่อเจอเขาที่ห้างสรรพสินค้า ก้องห้วยไร่เผยว่าเขาจะพาลูกชายและภรรยาเบลคณิษฐาไปเที่ยวที่ฮาร์เบอร์แลนด์ที่แฟชั่นไอแลนด์ จึงอยากขอให้แฟนๆทักทายกันเป็นภาษาส่งยิ้ม อย่าส่งเสียงดังเพราะลูกมันยังไม่รู้เลยว่าผมเป็นคนดัง และเขายังเสริมติดตลกว่าทำให้เวลากลับบ้านมันจะตั้งคำถามว่าพี่เขาวิ่งเข้ามาหาพ่อทำไม ได้โปรดเห็นใจคนมีชื่อเสียงอย่างผมด้วยนะครับ โพสต์นี้ทำเอาแฟนๆต่างชื่นชมในความน่ารักและเป็นกันเองของก้องห้วยไร่ พร้อมสัญญาว่าจะปฏิบัติตามคำขอ เพื่อให้เขาสามารถใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัวได้อย่างมีความสุขค่ะ